ครับ ไซส์ขนาดนี้ครับไซส์ปลาเค็มพอได้อยู่ครับ ครับ ไซส์สวยๆปลาเค็มครับ150 บาทต่อคันครับ ครับก็สวัสดีนะครับ ผมก็หลิวตะลอนเหมือนเดิมนะครับ หลิวตะลอนนะครับ วันนี้หลิวตะลอนก็จะมาทำ เหยื่อปลานะครับ กะทิเคี่ยว หมักรำขนมปังนะครับ วันนี้ ก็จะมาแก้มือกับชุดที่แล้วนะครับ ชุดที่แล้วทำไปก็หมักนานเกินครับ2 อาทิตย์ ก็ปลาก็ยังเข้าอยู่นะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ชมแบบหมักสัก3 วันครับ กะทิเคี่ยว หมักรำขนมปัง หมักแค่3 วันพอครับ วันนี้ ครับอาทิตย์นี้ผมก็จะออกหมายนะครับ อ่ะ ลองติดตามชมกันครับว่าผมทำยังไงนะครับ ครับมาติดตามชมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็ติด กล่องครับ เคี่ยวเลยครับ แข็ง ผมซื้อมาแช่ตู้ไว้หลายวันนะครับ บอกครับสูตรประหยัดครับ สูตรประหยัดนะครับ สูตรนี้ มีรำนะครับรำละเอียดน้ำข้าวหอมครับ รำละเอียดข้าวหอม1 2 ถุงครับ2 ถุง2 ถุงครับ แล้วก็ ขนมปังขาว1 ถุง เท่านี้ครับ แล้วก็กะทิ ที่เราเคี่ยวไว้ครับ หอมครับหอมหอมกว่าไม่เคี่ยวนะครับ ลองทำดูครับทุกคน ตอนแรกเราก็ใส่รำไปเลยครับ2 ถุงที่เรา เตรียมไว้รำ2 ถุง ใส่ไปถุงที่2ใส่เพิ่มครับ2 ถุงตามที่พูดกันครับ รำ2 ถุง ขนมปังขาวครับ ขนมปังขาว1 ถุง อันนี้พอ เข้ากันครับ ไปเข้ากัน รอบนี้ไม่ต้องเพิ่มน้ำเลยครับ เราจะหมักแบบแห้งๆ รอบที่แล้วผมหมักเปียกไปครับ เสียท่า นี่กะทิ กะทิเคี่ยวครับ ใส่ไปเลย น้ำเปล่าล้างหน้าหม้อเราหน่อย นิดเดียวนะครับ น้ำเปล่าสะอาด น้ำดื่มเรา อย่าไปเอาน้ำประปานะครับ ทำให้ดูครับ โอ้ย ครับ เอาใส่ถุงครับ เราก็ใส่ถุงขนมปังขาวแล้วนี่แหละ มันใหญ่ เราไม่มีถุงใหญ่ ถุงมัดปากครับ ห้ามอากาศเข้า หมักไว้ 3 วัน วันนี้วันพุธ นี่วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์พอดีครับ อาทิตย์เช้าเราไปตก สวยงามครับ ใส่ถัง ยอดครับ โอเคครับ เราก็ได้แล้วครับ นี่ ใส่ถุงเรียบร้อย เก็บไว้ครับ บ่มไว้ บ่มไว้ 3 คืน วันนี้วันพุธตอนเย็น พฤหัส ศุกร์ เสาร์พอดีครับ อาทิตย์ตอนเช้าเราไปตก พอดีครับ มา รอติดตามชมนะครับ ยังไงก็ฝากช่องเลยครับ ช่องหลิวตะลอนออนทัวร์นะครับ ทาง Facebook เพจ Facebook นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องส้มนะครับ ก็หลิวตะลอนออนทัวร์เหมือนกันนะครับ ชื่อเดียวกันครับ ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยครับผม ครับ สวัสดีครับ